อ้าว ฮอดฤดูกาลนาปีแล้วพี่น้อง ฮอดยามไฮ่ยามนา ยามดำไฮ่ดำนาแล้ว ฤดูกาลนาปีเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ได้ดำนา นาอาหง นาไฮ่เดียวของอีพ่อนั่นแหละ <laughs> โอ้ มื้อนี้ก็ได้พี่น้องมาซอยหลายคน สามัคคีกันเพิ่นว่า ซอยกันไปเนาะ ซอยเพิ่นซอยโต โตซอยเพิ่น เพิ่นว่า ดำ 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 เพิ่นว่าสิแล้วได้ละ ใกล้สิแล้วแล้ว ฮู้จักว่าบ่อนสิแล้วก็มาดำแต่วานนี้ อยู่วางนี้ก็แล้วแล้วเด้ เพิ่นว่า เอา ดำ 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 ดำไป ฮอดยามฤดูแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดแล้วลูกชาวไฮ่ชาวนา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแนวนี้แหละ พากันนั้นซอยกันพี่น้อง บ้านใกล้เฮือนเคียง มื้อนี้ไปนาเจ้า มื้อหน้าไปนาเพิ่น เพิ่นว่า สิแล้วแล้ว จานเสียงก็มาประกอบส่วนอีก ดำ ดำ เพิ่นว่า แล้ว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  บาดนี้แล้วแล้ว ท่งนี้ สิไปดำนาโคกแหละ ไปไป ดำ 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 เพิ่นว่า โอ้ พ่อว่าเติ้นว่า โอ้ ค่อยขึ้นก่อนเด้อว่ะ ย้านก้นตำกัน เพิ่นว่ากองไปกองมา <laughs> เฮาขึ้นก่อน เฮาขึ้นก่อน เพิ่นว่า ไปหาเกิบก่อนเด้อ ไปหาเกิบก่อน จักปะไว้ไสเลยว่ะ <laughs> ว่าเติ้นไปแล้ว โอ้ย เพิ่นว่า หลังจากดำนาแล้ว ตอนแลงเฮาก็พากันหาสอนลูกฮวก หาสอนลูกฮวก พอได้กินแลง มันสิได้บ่ มันให้เนาะ ไปหาสอนลูกฮวก มันสิพอได้อยู่บ่ สอนไป สอนไป อ้าว เพิ่นว่าพอได้กินอยู่ เพิ่นว่าพอได้แลง